สวัสดีค่ะ ครัวครูทิพย์วันนี้ขอนำเสนอเมนูข้าวอบกุนเชียง เมนูที่ทุกคนทานได้อร่อย และมีคุณประโยชน์มากมาย เรามาเตรียมลงมือทำกันเลยนะคะ เรามาเตรียมวัตถุดิบสำหรับผัดข้าวกันนะคะ ข้าวสารซาวน้ำ ครูทิพย์ใช้ข้าวหอมมะลิไม่ขัดสีจำนวนถ้วยครึ่งค่ะ กุนเชียงจำนวนสองท่อนนะคะ ท่อนแรกครูทิพย์หั่นเฉียง และท่อนที่สองหั่นแบบเต๋าค่ะ เห็ดหอมแห้งจำนวน เก้าถึงสิบ ดอก นำมาแช่น้ำและหั่นไว้นะคะ ถั่วลิสงแห้งจำนวนครึ่งถ้วย แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วนำไปต้มค่ะ มันฝรั่งครึ่งหัวค่ะ หั่นเป็นเต๋าแล้วนำไปต้มนะคะ แครอทหัวเล็กหนึ่งหัวนะคะ หั่นเป็นรูปลูกเต๋าค่ะ กระเทียมจีน สี่ถึงห้า กลีบนะคะ นำมาบุบและหั่นค่ะ ต้นหอม สามถึงสี่ ต้นค่ะ หั่นออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนลำต้นหั่นเป็นท่อนค่ะ ส่วนใบให้ซอยไว้สำหรับโรยหน้าค่ะ ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อไปเป็นเครื่องปรุงสำหรับน้ำหุงข้าวค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสำหรับหุงข้าว สองถ้วยตวง เราจะมาปรุงน้ำหุงข้าวนะคะ ใส่ซอสหอยลงไป น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นชิมรสตามชอบ เก็บน้ำส่วนนี้ไว้สำหรับหุงข้าวนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมน้ำมันสำหรับทอดกุนเชียงนะคะ เราจะทอดด้วยไฟอ่อนนะคะ ใส่กุนเชียงลงไปในขณะที่น้ำมันยังไม่ร้อน หลังจากนั้นให้หมั่นคนค่ะ เมื่อเหลืองได้ที่แล้วให้ตักขึ้นมาพักไว้นะคะ ต่อไปเราจะทอดกุนเชียงที่เราหั่นเต๋าไว้นะคะ เราจะเติมน้ำมันลงไปอีกสักเล็กน้อย เพื่อลดอุณหภูมิของน้ำมันไม่ให้ร้อนจนเกินไปค่ะ เนื่องจากหากน้ำมันมีความร้อนจนเกินไป ถ้าเราเอากุนเชียงลงไปทอด จะทำให้กุนเชียงเราไหม้ได้นะคะ ดังนั้นเมื่อเราเติมน้ำมันลงไป จึงเป็นการลดอุณหภูมิของน้ำมันค่ะ ใส่กุนเชียงเต่าลงไปทอดเลยนะคะ อย่าลืมคนตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้นะคะ เมื่อเหลืองหอมได้ที่แล้ว ตักขึ้นมาสะเด็ดพักน้ำมันเลยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการผัดข้าวนะคะ ตักน้ำมันออก เหลือน้ำมันไว้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กระเทียมสับที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ผัดให้กระเทียมเราหอมก็พอค่ะ ใส่ถั่วลิสงต้มลงไปค่ะ ผัดให้ทั่วนะคะ ใส่เห็ดหอมลงไป ผัดคลุกเคล้าให้ความร้อนกระจายทั่วถึงค่ะ ตามด้วยข้าวสารที่เราซาวน้ำไว้นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ เราไม่ต้องผัดให้ข้าวสุกนะคะ เนื่องจากเราต้องเอาไปหุงอีกทีนึงค่ะ ผัดให้ข้าวของเราเคลือบน้ำมันและมีกลิ่นหอมก็พอค่ะ จากนั้นเติมแครอทลงไป ตามด้วยมันฝรั่งต้ม ต้นหอมหั่น ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีสันให้กับข้าวนะคะ ผัดต่อไปคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นตามด้วยกุนเชียง ที่เราหั่นและทอดไว้ทั้งสองแบบนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี หลังจากนั้นยกลงจากเตาค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการหุงข้าวนะคะ นำข้าวที่เราผัดไว้ ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวค่ะ จากนั้นเทน้ำที่เราเตรียมไว้หุงข้าว เทลงไปผสมค่ะ ปิดฝาหม้อให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มหุงข้าวตามปกตินะคะ รอจนกระทั่งข้าวสุกตามปกตินะคะ เมื่อข้าวของเราสุกได้ที่แล้ว เรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ ครูทิพย์จะตกแต่งด้วยไข่เจียว และโรยหน้าด้วยหอมซอยนะคะ เพียงแค่นี้เมนูข้าวอบกุนเชียงของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้น พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนได้รับประทานกันแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ